มีปัญหาล่ะค่ะในชีวิตด้านการเงิน เราจะมีวิธีไหนที่จะดีขึ้นมากกว่านี้ในเรื่องด้านการเงิน ทุกสิ่งทุกอย่างคือทางด้านการเงิน เพิ่มพูน Amazing มาก สวัสดีค่ะ ธัญพรแสนจักรค่ะ ก็จะมาเป็นพยานนะคะ พยานถวายเกียรติแด่พระเจ้าอะค่ะ ตั้งแต่เพิ่งมารับเชื่อพระเจ้าได้ยังไม่ถึงปีนะคะ ได้ 11 เดือนแล้วค่ะ ชีวิตเพิ่งดีขึ้นมาก โดยเฉพาะเรื่องด้านการเงินนะคะ แล้วก็ครอบครัวความสัมพันธ์ญาติพี่น้อง ไม่ว่าสิ่งรอบข้างจะเป็นยังไง feedback กลับมาทุกคนพูดคำว่าเพิ่งเปลี่ยนไป น่ารัก <laughs> ตั้งแต่เพิ่งรับเชื่อมานะคะ คือชีวิตของผึ้งเมื่อก่อนก็ทางเนื้อหนังก็คือมีปัญหาล่ะค่ะในชีวิต แล้วก็พอมาในเรื่องด้านการเงินด้วยค่ะ พอมารับเชื่อพระเจ้านะคะ พระเจ้าแสนดีมากเลยค่ะ พระองค์น่ารักที่สุด ขอบคุณพระเจ้าในเรื่องการเงินนะคะ ตั้งแต่รับเชื่อได้2เดือนแรก จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสิบลดนะคะ 2เดือนแรกนี้ก็คือไม่ได้จ่ายให้พระองค์ เป็นการโกงเลยล่ะค่ะ คือมันเป็นการที่เราแบบยากมากที่จะต้องจ่ายสิบลด แต่ในช่วงระยะ2เดือนนั้น มันเป็นความทุกข์ใจมากในความรู้สึกของเราว่าเราจะมีวิธีไหนที่จะดีขึ้นมากกว่านี้ในเรื่องด้านการเงิน เมื่อผึ้งเองได้รับฟังคำพยานจากพี่น้องนะคะ แล้วก็ฟังเรื่องราวต่างๆ แล้วเปิดหัวใจนะคะ กลับใจใหม่ กลับใจแล้วบอกพ่อและบอกพระบิดานะคะ บอกว่าลูกจะกลับใจแล้วจะเป็นลูกที่เชื่อฟัง ขอบคุณพระเจ้า หลังจาก2เดือนนั้น ลูกถวายสิบลดด้วยหัวใจที่ยินดี แล้วมีความสุข แล้วหลังจากที่ลูกถวายมาอีกไม่นานนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือทางด้านการเงิน เพิ่มพูนพี่น้องเข้ามาช่วยเหลือนะคะ แล้วก็แฟนนะคะ ที่ได้กลับประเทศไปอะค่ะ 4 ปีกว่า ส่งข้อความมาบอกว่าจะส่งเงินให้ลูก นั่นคือสิ่งที่แบบ Amazing มาก ซึ่งเขาไม่เคยคิดที่จะช่วยเหลือครอบครัวทางผึ้งเลย แต่กลับเป็นว่าเขาช่วยเหลือ แล้วเขาก็รับปากว่า ก็คือเรื่องลูกเขาจะรับผิดชอบ รับผิดชอบคือหมายถึงว่าส่งเงินมาให้แล้วก็ดูแลนะคะ <laughs> แล้วหลังจากนั้นนะคะ ชีวิตก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ทางด้านการเงินก็คือจากเงินเดือนเนี่ยเดือนชนเดือนไม่เหลือเลย แต่พอรับเชื่อแล้วซื่อสัตย์ในการถวายสิบลดนะคะ เงินเหลือเหลือพอที่แบบเพิ่มพูนและช่วยเหลือผู้คนอื่นได้ด้วยอะค่ะ ไม่ว่าจะเรื่องสิ่งใดอาหารการกินข้าวของเครื่องใช้ พระองค์จัดสรรให้ทุกอย่าง โดยไม่ได้แบบ ดิ้นรนหาเองเลย พระองค์แสนดีมาก พระเจ้าแสนดีกับลูกมาก ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้พูดออกมาเนี่ยลูกถวายเกียรติแด่พระเจ้านะคะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ พระเจ้าอวยพรค่ะ